คลิปนี้นะครับเป็นตัวอัปเดตเวอร์ชัน 1.1.2 นะครับ แก้บั๊กตรง bucket ตรงนี้นะครับ มี สมาชิกท่านหนึ่งใน YouTube นะครับ บอกว่าตั้ง bucket แล้วมันไม่ทำงานนะครับ โอเคผม ขอบคุณมาก ๆ เลย ตรงนี้ผมแก้ให้เรียบร้อยนะครับ และก็มีสมาชิกอีกท่านหนึ่งนะครับใน Facebook ในกลุ่มครับ บอกว่าอยาก ตั้ง temp 2โอเค ผมจัดให้แล้วนะครับ temp 2ถ้าใครมือใหม่ หรือใครยังไม่เข้าใจหลักการทำงานของมัน ก็ไม่ต้องตั้งนะครับ ก็ใส่เป็น off นะครับ ใส่เป็น off save นะครับ ใส่เป็น off มันจะไม่ต้อง ไม่ มันจะไม่ถาม temp 2ครับ สมมติผมใส่ temp 1ไป โดยปกติแล้วนะครับ ค่า default ของมัน temp 2ถ้าเราไม่ได้ตั้งค่านะครับ มันจะอยู่ที่เดียวกับ temp 1เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจ เราไม่ต้องไปโฟกัสมันนะครับ ถ้า temp เราเก็บที่เดียวไม่ต้องไปสนใจ มันจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราจะใช้ temp 2ล่ะ ถ้าเราจะใช้ temp 2นะครับ มาตั้งเป็น on แล้ว temp 2ของเรานั้น ถ้าเราจะ fix ไว้เลยว่าอยู่ไดไหน เดี๋ยวผม fix ให้ดูเลย สมมติ temp 2ของผมจะ fix ไปเลยได E นะครับ save ลองเปิดโปรแกรม temp 1ผมอยู่ได D แล้วกัน เห็นไหม temp 2มันจะ fix ไว้เลยว่าให้ไปได E นะครับ แล้วถ้าเราต้องการใส่เองล่ะ โอเค ต้องการใส่เองก็ใส่ null ไป null ตกใจ โอเค มาเปิดกัน เขาหนึ่ง temp 1สมมุติเป็นได D เนาะ temp 2เป็นได E เดี๋ยวผมจะลองพอร์ตให้ดูเลยละกัน อันนี้เป็น bucket 64 เนาะ ค่าเดิมเป็น 128 นะครับ ผมจะ test bucket ไปด้วยในตัวเลยนะครับ port เขาหนึ่ง temp นะครับ temp 2ปกติแล้ว temp 2นะครับ คนเอาไปใช้งานจริง ๆ มันจะอยู่คนละ drive กับ temp 1อยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมจะ test ให้ดูเฉยๆนะครับ temp 2 final ไปได V แล้วกันนะ start 0เลย โอเค เมื่อเราสร้างนะครับ bucket ถูกนะครับโฟลเดอร์ได temp 1และ temp 2นะครับ โอเค อัปเดตตัวนี้ 1.1.2 นะครับ คลิปนี้จะไม่ยาวนะครับ เราจะอธิบายแค่ในส่วนที่เราอัปเดตเท่านั้นครับ ขอบคุณครับ